ครับสวัสดีครับผมนี่ก็ น่าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหม ที่พระคุณเจ้าสมเด็จโตท่านทรงสร้างไว้นะครับ น่าถ้าดูตามลักษณะแล้วน่าจะเป็นพระกุมากกว่าครับเนี่ยกุ กุบางขุนพรหมนะครับกุบางขุนพรหม ครับผมคาบกุนี่โหค่อนข้างที่จะ ก็ เต็มมากนะครับกุเยอะมากนะครับเนาะคราบที่เกาะเป็นไขนะครับถ้าเกาะ เกาะตามองค์พระพิมพ์นี้น่าจะเป็น คล้ายๆผมดูเป็นคล้ายๆอกคุดนะครับอกคุดสมเด็จไม่รู้มีหรือเปล่านะสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดเนี่ยนะครับนะแต่เม็ดมวลสารเนี่ยครับเม็ดมวลสาร เห็นชัดเจนครับอยู่ตรงมุมเนี่ยครับ ตรงมุมเม็ดมวลสารเยอะมากครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับนะนี่พระนี่น่าจะผ่านการล้างครับ ผ่านการล้างมานะครับนะผ่านการล้างมา เม็ดนะครับนะเม็ดมวลสาร นะครับเนาะ เม็ดมวลสารแยกเลยสำหรับบางขุนพรหม สมเด็จบางขุนพรหมนะครับเม็ดดำเม็ดแดงแล้วก็ถ้าดูดีๆเนี่ยนะครับนะถ้ามีกล้องส่องดูดีๆจะเห็นผงพุทธคุณผงผงสีทองเนี่ย เต็มไปหมดนะครับนะอยู่ฝังตัวอยู่ตามจุดต่างๆของขององค์พระ ครับขององค์พระนะครับ เม็ดนะนะ เม็ดดำเม็ดแดง ครับ เม็ดคล้ายๆเม็ดพระสุมกอหรือเปล่าครับที่พระสมเด็จท่านทรงผสมลงไป ครับนะ เนี่ยครับ น่าจะเป็นพิมพ์ อกคุด <coughs> หรือพิมพ์เสียนบาทหรือเปล่าไม่รู้อกคุดหรือเปล่า เนี่ยครับ เนี่ย ผง เนื้อโอ้โหเก่ามากครับเก่ามาก นะผง เม็ดนะ เม็ดดำเม็ดแดงแล้วก็เนี่ยฝังเต็มเลยนะครับนะฝังตามเนื้อ ครับเม็ดฝังตามเนื้อองค์พระ เนี่ยครับ เก่าเก่ามากครับองค์นี้เก่ามากแล้วเพราะว่า น่าจะ <coughs> พระที่สมเด็จท่านทรงลงกุไว้เนี่ยเขาเรียกว่าพระกุ ส่วนมากบางปุ่มอยู่เป็นกุไม่รู้กุกุเก่าหรือกุใหม่ก็ไม่รู้ นะนะไม่แน่ใจแต่ว่าดูแล้วนี่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อยังไง น่าจะผ่าผ่านการล้างมานะครับนะผ่านการล้างมา นี่ก็ เผื่อท่านใดสนใจอีกองค์หนึ่งครับเผื่อท่านใด สนใจอีกองค์หนึ่งก็ อยากจะได้วัวมาเลี้ยงสักตัวครับ <laughs> อยากจะได้วัวมาเลี้ยงสักตัว นะวัวผู้มาเลี้ยงมาขุนนะครับนะวัวผู้มาเลี้ยงมาขุนแต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อครับ ก็เลย เอ่อเผื่อ บารมีของสมเด็จท่าน ช่วยให้เจอเจ้าของจริงนะครับเนาะช่วยให้เจอเจ้าของจริงเผื่อท่านใดศรัทธาอยากได้ว่าอยู่ที่ใจชอบนะครับเราอยู่ที่ความชอบอยู่ที่ความศรัทธาก็ อยากจะได้อ่ะ ก็ลองทักมาดูครับผมเองผมก็อยากจะได้วัวเลี้ยงนะครับนะได้วัวเลี้ยง ตัววัวเลี้ยงขุนนะมาไม่มีทุนไม่มีเงินซื้อก็ตัวเป็นหมื่นนะวัวตัวหนึ่งก็ตัวเป็นหมื่น วัวผู้นะวัวผู้ มาขุน มาขุนมาเลี้ยงเผื่อท่านใดสนใจครับเผื่อท่านใดสนใจครับ พิมพ์นี้นะครับนะพิมพ์นี้ นี่ครับเม็ดมวลสารนะ ชัดเจนครับ ชัดเจน มวลสารชัดเจนครับผมอลองติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เก้า ห้า หรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับแสดงความเห็นบนโพสต์นี้นะครับนะแสดงความเห็นบนโพสต์นี้ผมติดต่อกลับก็ได้ถ้าท่านใดสนใจนะครับนะถ้าท่านใดสนใจ ครับถ้าท่านใดสนใจ ก็ลองแสดงความคิดเห็นมาในโพสต์ ที่ผมลงไว้นะครับนะในผมลงไว้ ครับผม